ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อจันทนาเจริญวิริยภาพค่ะเป็นผู้ประสานงานของเครือข่ายเกลอสงขลานะคะ เครือข่ายเกลอนี้เป็นองค์กรภาคประชาชนค่ะ เป็นองค์กรภาคประชาสังคมที่มาทำงานด้านการ พัฒนาศักยภาพองค์กรคนพิการทำเรื่องการจ้างงานคนพิการค่ะก็ทำมาไม่น้อยกว่าสิบปีแล้วค่ะ สำหรับจุดเด่นของน้องด้านะคะ น้องด้าที่มาทำงานด้วยกันเนี้ยเป็นเวลาเกือบ ครึ่งปีแล้วเนาะจากมกราถึงเดือนกรกฎาก็หกเดือนกว่าๆนะคะ ด้าก็มีความรับผิดชอบในการทำงานดี ที่สำคัญคือเขาขยัน เวลาถามว่าด้าอันนี้ทำได้ไหมด้าจะบอกว่าทำได้ก่อน แล้วได้หรือไม่ได้นี่ด้าก็จะมาทดลองทำแล้วก็จะไปถ้าทำไม่ได้ก็จะเป็นคนไปหาความรู้มา ไปเปิด Google ไปทำอะไรพวกนี้ค่ะ เพื่อให้งานที่เรามอบหมายได้สำเร็จนะคะอันนี้ที่เป็นจุดแข็งแล้วก็ งานที่เรามอบหมายนี้ด้าก็จะทำจนเสร็จนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องดีของด้าก็คือว่า ด้าเป็นคนมองโลกในแง่ดีค่ะ เขาก็จะสนุกไปทุกวัน อารมณ์ดีค่ะ มองโลกในแง่ดีก็ทำให้หลายเรื่องของเขาเนี่ยผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ อันนี้ที่เป็นจุดเด่นของด้าค่ะ สำหรับเรื่องที่ด้าต้องพัฒนาก็คือว่าความกล้าในการแสดงออกค่ะ อันนี้น้องยังไม่ค่อยมั่นใจ แล้วก็ไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออก แต่คิดว่าถ้าทำงานด้วยกันไปอีกสักพัก ด้าก็น่าจะมีความกล้ามากขึ้น เพราะดูจากตอนนี้ก็ก็ก็กล้าที่จะคุยในวงประชุมได้แล้วนะคะ จากเดิมเนี่ยเป็นแค่คน ลงทะเบียน รับลงทะเบียนเฉยๆค่ะ เอ่อน้องด้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะ งานขององค์กรก็สามารถทำงานได้รวดเร็วขึ้น เพราะเดิมเนี่ยพี่ทำอยู่คนเดียว แต่พอด้ามาช่วยเนี่ยด้าจะช่วยเรื่องงานข้อมูล งานสื่อสารกับเพื่อนเครือข่ายเกลออีกหลายๆนจพที่ทำงานด้วยกันนะคะด้าก็จะเป็นคนที่เป็นสื่อกลาง แล้วก็ช่วยรับข้อมูล แล้วก็ส่งต่อข้อมูลให้ให้เพื่อนได้รวดเร็ว แล้วก็ทันต่อเวลามากขึ้นนะคะ อันนี้คือถือว่าช่วยได้เยอะในงานการจ้างงานคนพิการค่ะ เอ่ออีกส่วนหนึ่งก็คืองานขององค์กรนะคะ ก็คือของพี่ น้องด้าก็จะมาช่วยในเรื่องของการบันทึกการประชุม ช่วยสรุปการประชุมให้ช่วยรับลงทะเบียนนะคะ บางทีก็มีการลงพื้นที่ไปด้วยกันด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือว่า เอ่อองค์กรได้ประโยชน์จากการจ้างงานคนพิการเนี่ยมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ของการทำงานด้วยกัน ค่ะ นะคะในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพ ได้จบปริญญาตรี ด้านสาขาสวัสดิการสังคมนะคะ ซึ่งเขามีตัวทักษะความรู้การทำงานเชิงสังคมอยู่พอควรเนาะอันนี้ถ้าเขาได้ไปต่องานเรื่องนี้เนี่ยก็คือจะช่วยในเรื่องของวิชาชีพของเขาก็สามารถเอามาช่วยเพื่อนพ้องได้เยอะนะคะในความรู้ต่างๆ อันที่สองที่ด้าจะต้องพัฒนาตัวเองก็คือเรื่องของการใช้พวกคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าไปเติมความรู้ให้สามารถใช้งานได้ทันท่วงที แล้วก็เอาข้อมูลมาทำเป็นสื่อมาทำเป็นกราฟิกอะไรพวกนี้ค่ะ ที่ได้จะต้องสามารถพัฒนาได้ค่ะ อันนี้แล้วก็คิดว่าจะเอาไปมาใช้ประโยชน์ในงานได้เยอะขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกรแก้วหัดหมันนะคะ อายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ ความประเภทความพิการนะคะ ประเภทที่สามค่ะ ทางด้านการเคลื่อนไหว บริษัทที่จ้างงานนะคะ เป็นบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดค่ะ ได้รับการจ้างงานเป็นปีแรกค่ะ ค่ะ ส่วนงานที่รับผิดชอบนะคะ ได้แก่ หนึ่งนะคะ ติดต่อประสานงาน และแจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับเครือข่ายการจ้างงานคนพิการในจังหวัดสงขลาได้รู้ได้รับรู้ข่าวสารค่ะ สองนะคะ เอ่อ ได้จัดทำเอกสารและเตรียมรายงาน และเตรียมรายงานจากข้อมูลที่ได้รับมอบหมายด้วยโปรแกรม Word และ Excel ค่ะ ส่วนข้อสามนะคะ ตรวจสอบเอกสารติดตาม และช่วยการสนับสนับสนุน เอ่อ กลุ่มผู้พิการและ เอ่อ เจ้าหน้าที่ดูแลคนพิการเป็นต้นค่ะ ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการทำงานที่ผ่านมานะคะ เอ่อ ดิฉันได้มีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ ได้พบปะร่วมกับการทำงานในสังคมค่ะ เอ่อ และก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพิ่มทักษะให้กับตัวเองในด้านการทำงานมากขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ด้านการดูแลสุขภาพของฉันนะคะ หลังจากที่ได้ร่วมโครงการ เก้าสิบ วันมหัศจรรย์นะคะ ฉันได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ในการเรื่องการกินค่ะ แต่ละวันนะคะ ฉันได้ดื่มน้ำวันละ แปด แก้วเป็นอย่างน้อยค่ะ และก็ได้มีการออกกำลังกายนะคะ ชวนเพื่อนข้างบ้านนะคะ เอ่อ ปั่นจักรยานในหมู่บ้านค่ะ สามถึงสี่ รอบนะคะ แล้วก็ได้มีการวิ่งยองๆนะคะ ในหมู่บ้าน เอ่อ อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งค่ะ และก็ เอ่อ ได้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินค่ะ โดยการมีลด ลด เอ่อลดหวานมันเค็มค่ะ จากปกตินะคะ เป็นคนชอบกินหวานนะคะ หลังจากได้เข้าร่วม เก้าสิบ วันก็ได้มีการลดปริมาณความหวานค่ะ ทำให้ค่าน้ำตาลในเลือดนะคะ ปกติค่ะ ค่ะ ส่วนการออมนะคะ ดิฉันได้มีการแบ่งการออมเป็นสองส่วนค่ะ หนึ่ง ดิฉันได้มีการเอ่อนำเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายในชีวิตประจำนะประจำวันนะคะ ในการเอ่อหยอดหยอดปลูกออมสินนะคะ ส่วนส่วนที่สองนะคะ ได้มีการนำฝากเข้าบัญชีธนาคารค่ะ เพื่อใช้จ่ายในยามฉุกเฉินค่ะ ค่ะ ในส่วนเอ่อด้านรายได้เสริมนะคะ ดิฉันนะคะได้นำเงินบางส่วนที่ได้จากเงินเดือนนะคะ ไปลงทุนมาต่อยอด เพื่อนำไปซื้อเอ่อสินค้ามาขายหน้าบ้านนะคะ โดยมีการขายลูกชิ้นนึ่งขนมปังปิ้ง และก็ขนมจีบซาลาเปาค่ะ ในช่วงเช้าก่อนออกไปทำงานและก็ช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ด้านช่วยเหลือทางสังคมนะคะ ดิฉันได้เข้าไปเอ่อช่วยทางรพสตนะคะ ในการคีย์ข้อมูลเอกสารการเยี่ยมบ้านนะคะ และก็เอ่อเข้าร่วมโครงการปลูกป่าในโรงเรียนนะคะ กับเอ่อคนในชุมชนนะคะ และก็ได้ร่วมจิตอาสานะคะ กวาดขยะบริเวณมัสยิดในหมู่บ้านค่ะ ค่ะ ส่วนเป้าหมายความฝันในอนาคตนะคะ อยากเอ่อมีเงินลงทุนไปเปิดร้านธุรกิจส่วนตัวเล็กๆนะคะ โดยมีการขายเครื่องดื่ม ขนมขบเคี้ยวเบเกอรี่ และเอ่อมีสถานที่ไว้นั่งเล่นให้มีการถ่ายรูปเช็คอินค่ะ
การที่คนพิการมีโอกาสได้ได้ทำงานนะคะ เหมือนกรณีของน้องด้า แล้วก็ยังมีคนพิการอีกเยอะนะคะ ที่จบเอ่อระดับปวช ปวส ระดับปริญญาตรีนะคะ ด้านนี้ถือว่าโชคดีมากที่ได้จบระดับปริญญาตรีนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ ที่ได้ช่วยให้คนพิการให้น้องด้าได้มีโอกาสมาทำงานนะคะ สร้างคุณค่าในการทำงานกับตัวเอง ให้กับตัวเองค่ะ อันนี้ต้องขอขอบคุณบริษัทนะคะที่สนับสนุนบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะคะ ที่ให้โอกาสน้องด้าได้มาทำงาน แล้วก็เขาได้ค้นหาศักยภาพของตัวเองในการสร้างคุณค่าผลักจากคำพูดที่บอกว่าคนพิการที่เป็นภาระแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ดูจากศักยภาพของด้าที่ทำงานค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ